สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับ วันนี้เรามาดูรีวิวไพ่ oracle ชุดแสงสุขกันนะครับ สำหรับไพ่ภาพพยากรณ์นะครับ หรือว่าไพ่ oracle ชุดแสงสุขนะครับ ก็จะประกอบด้วยไพ่ทั้งหมด เก้าสิบ ใบ เป็นผลงานของอาจารย์สมบูรณ์สุขนะครับ กล่องเป็นสีม่วงสวยงามนะครับ ด้านหน้ามีรูปของเทียนที่กำลังจุดอยู่ด้านหลัง จะเป็นรูปของดอกบัวนะครับ ที่มีแมลงมีนกมีปลานะครับ อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ด้านข้างมีภาพของพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็คนขี่ม้าโยกนะครับ มีเรือ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปของเทพธิดานางฟ้านะครับ ข้างบนก็จะเป็นพระพิฆเนศเหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะบอกว่าผลิตที่ประเทศไทยนะครับ Made in Thailand นะครับ ด้านบนก็จะเป็นรูปของหน้าไพ่เหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะของคนสองคนทั้งสองใบเลย อันนึงเป็นเด็กกับผู้ใหญ่นะครับ อีกใบหนึ่งก็เป็นผู้ใหญ่กับคนชรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับ กล่องก็ค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะครับ มาดูกันที่หลังไพ่กันก่อน หลังไพ่ก็จะคล้ายๆกับว่ามีเทียนจุดค่อยๆสว่างแล้วก็มืดด้านข้างนะครับของภาพนะครับ จะเป็นรูปเทียนที่จุดอยู่นะครับ รูปเดียวกันกับที่อยู่ตรงกล่องนี้นะครับ แต่ว่าจะตัดมาเฉพาะรูปของเทียนนะครับสำหรับด้านขอบของไพ่ก็จะมีรอยนะครับ กระดาษรอยติ่งนะครับ หนึ่ง สอง ด้านข้างก็ข้างละสองทุกด้านเลยนะครับ มาดูหน้าไพ่ทีละใบกันนะครับ ว่าจะประกอบไปด้วยหน้าไพ่อะไรบ้างนะครับสำหรับหน้าไพ่แต่ละใบนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยรูปภาพนะครับ แล้วก็มีตัวเลขกำกับนะครับ ในแต่ละใบนะครับ ในใบนี้ก็จะเป็นรูปของหญิงสูงวัยนะครับ ที่เดินไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็จะมีทั้งไม้เท้าแล้วก็มีทั้งคนที่คอยช่วยพยุงให้ก้าวเดินได้นะครับ ตัวเลขกำกับคือ แปดสิบสอง ลำดับต่อมาก็คือรูปของตาช่างนะครับ ที่เอ็นเอียงไปนะครับ มีรูปอีกานะครับ ลำดับที่ ห้าสิบสาม รูปต่อไปผู้หญิงครึ่งผู้ชายนะครับ สามสิบเก้า ผู้หญิงผู้ชายยืนอยู่กลางร่มนะครับ โดยผู้ชายถือร่มให้อยู่กลางสายฝน เจ็ดสิบเอ็ด สี่สิบสี่ รูปหัวใจนะครับ ที่ถูกทิ่มแทงด้วยเข็มมีหนามนะครับ พันรอบ ผู้หญิงอาบน้ำนะครับ สี่สิบห้า มีหัวใจโดนแทงเหมือนกันอยู่ข้างหลังนะครับ ภาพนี้ก็จะสื่อถึงอดีตได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ข้างหลัง ลำดับต่อมานะครับ เด็กสองคนนั่งอยู่ที่ ที่ริมเนาะริมน้ำนะครับ มีเรือกระดาษมีแมว สิบห้า ผู้ชายเดิน ขณะฝนตก นะครับ ข้างหลังคือศาลเจ้า หกสิบเจ็ด ครอบครัว ห้า ผู้ชายผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงอยู่ข้างหน้า ผู้ชายข้างหลัง ยี่สิบสี่ ผู้หญิง กำลังเชิดหุ่น สามสิบสาม สอนเล่นกีตาร์ สิบสี่ นั่งสมาธิทำสมาธิอยู่บน ตะปู เจ็ดสิบ มีรูปพระอยู่ข้างหลัง เงินนะครับ สี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ผู้หญิง ยี่สิบสอง สอนงาน ยี่สิบหก แต่งงาน ห้าสิบสี่ ตาช่างที่เที่ยงตรง สิบเจ็ด คุณหมอ สิบ หกสิบ เอื้อมนะครับ เก็บผลไม้นะครับ มีคนช่วย ยี่สิบเก้า หันหลัง สามสิบเจ็ด ส่องกระจก ห้าสิบเอ็ด แบ่งเค้ก สามสิบเอ็ด จอดรถคุยโทรศัพท์ แปด ปั่นจักรยานกับเพื่อน สี่สิบสอง ผูกตรึงอะไรสักอย่างกับหุ่นนะครับ แปดสิบสาม ให้อาหารนก สิบหก แลกเปลี่ยน สามสิบแปด เศร้ามีวิญญาณอยู่ข้างหลัง เก้า วิ่งหนี ดึงถูกดึงด้วย สามสิบสอง ซ่อมรถ หกสิบเอ็ด แทงข้างหลัง สอง เทียนที่ติดไฟ แปดสิบหก หลุมศพ หกสิบเก้า เครียดนะครับ มีกุญแจอยู่คล้องหัว สามสิบ ง้อคืนดี สี่สิบสาม ถูกขังในกรงนก เจ็ดสิบหก ได้รางวัล เป็นถ้วยรางวัล ห้าสิบ เงินล่องลอยมาจากอากาศ ยี่สิบเอ็ด จบการศึกษารับปริญญา หกสิบสอง แทงข้างหลังมีงูอยู่บนกิ่งไม้ ห้าสิบเจ็ด หัวใจโดนทุบ แหลกเหลว สี่สิบเอ็ด สูบบุหรี่หรือสูบอะไรบางอย่างนะครับ สามสิบห้า แอบมอง แปดสิบ เข้ารักษาพยาบาล ห้าสิบห้า รับมีด หนึ่ง พระพิฆเนศ ห้าสิบเก้า เป่าไฟ พ่นไฟ ยี่สิบห้า แหวน สิบแปด ยื่นกุหลาบให้ ยี่สิบเจ็ด ผู้ชายผู้หญิง แปดสิบห้า ได้รับใบแดง หกสิบสี่ ถามทางมีคนแนะนำทางให้ แแปดสิบเก้า พระยืนอยู่บนใบบัว มีน้ำอยู่ข้างล่าง ยี่สิบ ผู้ชายกอดกับผู้หญิงมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งจับมือผู้หญิง ห้าสิบแปด ทุบนะครับ ทุบหัวใจ แต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ มีความเข้มแข็งอยู่ เจ็ดขี่หลัง เจ็ดสิบสอง ไขกุญแจใจ สี่สิบเจ็ด แบมือมีเหรียญห้าเหรียญ เจ็ดสิบเก้า รอจนหลับที่บขส สี่สิบแปด เงินกำลังบิน ยี่สิบสาม เปรียบเทียบบ้านหรือคอนโดดี หกสิบแปด หัวขมำ ห้าสิบสอง เงินกับหัวใจอยู่บนตาชั่ง แปดสิบเจ็ด ปล่อยนก สี่ ตั้งครรภ์ หกสิบห้า ท่องเที่ยว ห้าสิบหก บรรจุกระสุน เจ็ดสิบแปด ขับเรือ สิบ นั่งกับแมว สามสิบสี่ ล็อกกุญแจ สิบเก้า ผู้หญิงกับผู้ชายนั่งคอเคลียร์กันอยู่ แล้วอีกคนหนึ่งทำหน้าตาเหมือนกับเสียใจนะครับ สี่สิบ เดินทาง เจ็ดสิบเจ็ด ล็อกล้อ สี่สิบหก งัดข้อ แปดสิบแปด ดอกบัว เจ็ดสิบห้า นางฟ้า แปดสิบเอ็ด นั่งฟังเพลงชิวๆ สิบเอ็ด เล่นบอลแต่มีไม้มาด้วย เจ็ดสิบสี่ กากำลังเดือด หกสิบหก เล่นมาโยกอย่างสนุกสนาน สิบสอง เดินทางมาถึงทางแยก หกสิบสาม มีคนกระซิบข้างหู เก้าสิบ เทียนดับ หก แม่ลูก แปดสิบสี่ ป่วยอยู่บนเตียง สามสิบหก ปิดตาข้างหนึ่ง เจ็ดสิบสาม คนแบกโลก สาม ไหว้พระ สิบสาม เรียนหนังสือ หรือว่าสอนหนังสือก็ได้นะครับ นี่ก็คือภาพต่างๆที่อยู่บนหน้าไพ่แสงสุขนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ของอาจารย์สมบูรณ์สุขได้เลยนะครับ ไปพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ